ให้ผ่องใส นะครับ อย่าเดินหน้าตูดเข้า center นะครับทำจิตใจให้ผ่องใสนะครับ วันนี้เราอยู่ร่วมกันถูกไหมครับ เราอาจจะผจญทั้งฝนตกรถติดพายุเข้าหมากัดน้ำท่วม นะครับ แต่พอเราขึ้นมาถึงชั้น สิบสอง ปุ๊บ เราต้องมาสนุกสนานครับนะครับ เรามาเพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆเข้าด้วยกันนะครับ เดินเหี่ยวมาพอลิฟต์เปิดขึ้นมาปุ๊บ <gasps> ยิ้มขึ้นมาทันทีนะครับ เราต้องเราต้องทำให้ได้นะครับ เราอยากเปิดประตูเลื่อน center เข้ามา <sighs> center คือแหล่งในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่ศาลาคนเศร้า เนี่ยวันนี้กูมาถึงนะ ใครเจอหน้ากูใน center นะ กูจะเล่าประสบการณ์กูตลอด เจ็ด วันให้ฟังเลย แล้วกูโดนปฏิเสธมากี่เคส โดนด่ามากี่หน กลับบ้านทะเลาะกับหมาด้วย มาถึงใครเจอมันคนแรกคนนั้นโคตรโชคร้ายเลย นะครับ แล้วมันจะโชคร้ายมาก ถ้าคนคนนั้นเป็น downline ของเราแล้วเพิ่งมา center ครั้งแรก เนี่ย upline เราสอนว่ามาใช้ center ให้คุ้มต้องรู้จักเพื่อนใหม่ โอ้โห เปิดประตูหน้าตูดเข้ามา กระโดดเข้ามาเธอชื่ออะไรเหรอ โอ้โหซวยเลย ถูกไหมครับ เป็นไปไม่ได้ งั้นเพื่อเราเนี่ยป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ downline เราจะไปเจอคนแบบนั้น เราก็ต้องเป็นคนหนึ่งที่ยิ้มแย้มก่อนนะครับ พูดแต่สิ่งดีๆนะครับ พูดแต่เรื่องบวกๆใน center ชื่นชมนะครับ แล้วก็ยกย่องชื่นชมกันให้เกียรติกันนะครับ ก็จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับ พอถึงเวลาครับต้องมาก่อนเวลานะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ ถ้า center เริ่มหนึ่งทุ่มเนี่ย ประมาณหกโมงยี่สิบ หกโมงครึ่งเนี่ยจะเริ่มมีคนอยู่ใน center แล้วนะครับ ผู้นำหลายๆคนก็จะเริ่มขึ้นมา center ในช่วงนั้น ถามว่าการที่เรามาก่อนเวลามีข้อดียังไง ข้อแรกเลยนะครับ ข้อดีก็คือตัวเราเองจะได้มีโอกาสได้ทักทายกับ upline ได้ปรึกษาองค์กรกับ upline ได้ถามข้อสงสัยที่ยังเคลียร์ตัวเองที่รู้สึกว่ามันคาใจอยู่กับ upline ได้นะครับ หรือถ้าเราพา downline ของเราเนี่ยมา center ครั้งแรก เราได้พามารู้จักกับ upline ใน center ครับ ได้มีโอกาสทักทายถามนำนะครับว่า downline ผมเนี่ยพี่คนนี้ไม่อยากใช้คำว่า downline ใช้คำว่าทีมงาน เพื่อนใหม่ผมนะครับคนนี้ นะครับเขาเพิ่งมาเนี่ยแต่เขาสงสัยว่าการเข้าเรียนรู้ทุกสัปดาห์มันมีโอกาสช่วยให้ประสบความสำเร็จได้จริงเหรอพี่อ่าคำถามแบบนี้ upline ก็ตอบให้นะครับเพื่อนผมเนี่ยนะครับเพิ่งมาครั้งแรกเลย แต่เขายังสงสัยอยู่ว่าน้ำมันรำข้าวมันดีจริงเหรอทำไมมันดูช่วยหลายอย่างจังเลย เราใช้เวลาในช่วงหกโมงครึ่งถึงถึงหนึ่งทุ่มเนี่ยครับในการในการเคลียร์ปัญหาในการพูดคุยสร้างสายสัมพันธ์กันได้ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่พาเพื่อนใหม่เข้ามานะครับแล้วเราจะพาเขาไปนั่งในห้องเปิดโอกาส คือมาซิงๆเลยยังสดๆอยู่เลยอุ่นๆนะครับเราพามานั่งในห้องนี้ก่อนทักทายเพื่อนใหม่ได้แชร์มุมมองได้ฟังประสบการณ์นะครับพอสักอีกห้านาทีทุ่มหนึ่งเราค่อยพาเขาไปนั่งในห้อง โอ พี พี แล้วก็บอกเขาว่าเดี๋ยวถ้าตอนเลิกนะเราจะไปรอเธอรับเธอที่หน้าห้องเลยแต่ถ้าเธอเลิกก่อนเธอเดินมาหาเราห้องนี้นะมันก็สามารถที่จะเจอกันได้ใช่ไหมครับไม่ไกลกันตอนเลิกนะครับแล้วก็ใช้ center ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับมาก่อนเวลาก็พาเพื่อนใหม่มาเจอ upline แล้วก็แล้วก็ถามนำนะครับนี่คือ before นะครับหรือว่าก่อนถึง center อันที่สอง during ขณะจัด center นะครับแบบนี้เลยกำลังจัด center อยู่เลยสิ่งที่ควรทำ <coughs> ก็คือเราต้องนั่งหน้าครับปิดเสียงมือถือแล้วก็ไม่ลุกเดินไปเดินมานะครับถามว่าทำไมต้องนั่งหน้านะครับเอาจริงๆเลยนะยิ่งห้องประชุมใหญ่เนี่ยเราจะยิ่งเห็นถ้านั่งหน้าเนี่ยเราจะสายตาของเราเนี่ยนะครับเราจะมองเห็นเฉพาะหน้าเวทีนะครับแล้วเราจะจดจ่อกับหน้าเวทีวันนั้นการเรียนรู้ของเราจะเต็มประสิทธิภาพมากเลยแต่ถ้ายิ่งเรานั่งหลังนั่งหลังเราจะยิ่งเห็นความสับสนอลหม่านวุ่นวายของการลุกเดินไปเดินมาเกิดคนนั่งข้างหน้านะครับคันหูแค่หูเราที่นั่งข้างหลังเราจะเปลี่ยนการตั้งใจจากมองคนข้างหน้าพูดเป็นมองหูมันทันทีเลยจะเป็นแบบนี้นะครับเกิดคนนั่งข้างหน้าโทรศัพท์ดังนะครับคือถ้าเสียงโทรศัพท์ปกติก็จะไม่เป็นไรแต่เสียงโทรศัพท์บางคนนี่ก็โคตรโฟกัสเลย <laughs> นะครับบางคนเป็นเสียงพระสวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนเป็นกังนำสไตล์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ได้นะครับคนตรงกลางเสียงดังถ้าเรานั่งหน้าเราจะรู้สึกว่าข้างหลังมีเสียงดังแต่เรายังโฟกัสข้างหน้าอยู่แต่ถ้าเกิดเรานั่งข้างหลังแล้วคนข้างหน้ามีเสียงโทรศัพท์ดังเราจะหันไปมองว่าโทรศัพท์ใครวะนะครับเราจะพลาดจังหวะอันสำคัญในหน้าเวทีตอนนั้นไปได้งั้นสิ่งที่ดีที่สุดเลยก็คือนั่งหน้าครับแล้วไม่ว่าเราจะนั่งหน้ากลางหลังเราปิดเสียงมือถือครับเปิดเป็นระบบสั่นใครพาลูกเล็กเด็กแดงเข้ามาเปลี่ยนมันเป็นระบบสั่นด้วยนะครับเปลี่ยนไม่ได้ปิดแม่งเลยนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนเลิก <laughs> นะครับจริงๆมีที่เดินเล่นด้วยนะนะครับเราเดินเล่นกันอยู่บริเวณทางเดินกับบริเวณลิฟต์ได้นะครับไม่หายไปไหนแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่ลุกเดินไปเดินมานะครับไม่ลุกไปเดินเฮ้ยเธอข้ามข้ามไปฝั่งโน้นข้ามไปฝั่งนี้อะไรเงี้ยนะครับตั้งใจเรียนนะครับตั้งใจฟังจด <coughs> แล้วก็คิดตามนะครับการที่เราตั้งใจฟังนะครับแล้วก็แล้วก็จดเนี่ยเราก็จะได้ความรู้เพิ่มขึ้นแต่ถ้าใครที่เริ่มมาฟังครั้งที่สองครั้งที่สามสมมุติเอ้ยหัวข้อนี้รู้แล้วเคยฟังแล้วเราลองคิดตามดูครับว่าถ้าเป็นเราออกมาพูดหน้าเวทีเราจะพูดเหมือนเขาไหมไม่ประโยคนี้ถ้าเป็นฉันฉันจะพูดประโยคนี้เฮ้ยถ้าฉันขึ้นไปฉันจะขึ้นต้นด้วยประโยคนี้ผมได้ฝึกแบบนี้นะทุกวันนี้เลยพูดหน้าเวทีได้นะครับถ้าเราได้ฝึกมาก่อนจินตนาการตัวเองก่อนว่าถ้าได้ออกมาหน้าเวทีจะพูดว่าอะไรอย่างเช่นสมมุติว่ามีคนสำเร็จขึ้นมา Why I Join คือแชร์ประสบการณ์ตัวเองเราต้องจินตนาการว่าถ้าเราขึ้นมาเนี่ยเราจะจับมือคนทางซ้ายหรือคนทางขวาก่อนเราจะมองไปทางขวาหรือเราจะมองไปทางซ้ายแล้วเราจะพูดประโยคแรกประโยคอะไรแล้วเราจะขอบคุณใครแล้วเราจะนำเสนอชีวิตของเรายังไงแล้วเราจบด้วยเป้าหมายอะไรเดินไปใครจะยื่นมือมาจับมือกับเราบ้างแล้วเราจะสนุกขนาดไหนจินตนาการเอาไว้ครับเพราะนี่คือสิ่งแรกที่คุณธนสิทธิ์บอกผมนะวันที่ผมเข้ามาในเอ็มสตาร์ผมถามว่าผมจะมีรายได้หลักแสนได้ไหมเขาบอกก็ลองคิดดูสิว่ามีรายได้หลักแสนตอนเดินขึ้นเวทีใครจับมือเราบ้างแล้วเราพูดประโยคอะไรนะครับใช้ center ตามนี้ครับลองคิดตามดูเราจะเป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้ได้เป็นเขาเรียกว่า double study เลยอะนะครับก็คือเรียนรู้ได้สองชั้นเลยนะครับมีส่วนร่วมนะครับเป็นบรรยากาศให้ center นะครับยกตัวอย่างเช่นมีใครอยากมีส่วนร่วมบ้างครับ น้อยใจอ่ะ <laughs> นะครับเอาใหม่มีใครอยากมีส่วนร่วมบ้างครับ โอ้โหกูดนะครับ ตื่นโต้ตอบตื่นเต้นพยักหน้าปรบมือนะครับเพื่อให้บรรยากาศของเราเนี่ยสนุกสนานนะครับแต่ไม่ต้องเสแสร้งนะเอาแบบสนุกสนุกนะครับ คือคือผมเคยเจอขายตรงที่อื่นมาผมก็ไม่ชอบไงแต่ว่าผมไม่ได้ต้องการให้พวกเราเป็นหุ่นยนต์ขนาดนั้นผมต้องการให้พวกเราสนุกสนานแบบเป็นกันเองอ่ะนะครับแบบมีส่วนร่วมอ่ะนะครับสมมุตินะครับน้องแมนเดินจากหลังเวทีมาหน้าเวทีจะต้องมีเสียงอะไรน้องแมนเดินมาเลย เห็นไหมเห็นไหมแมนเลยไม่กล้าเดินเลยเห็นไหม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นับนับหนึ่งสองสามขอเชิญคุณอารักษ์สัจเทพหน้าเวทีด้วยครับ ต้องแบบนี้แมนถึงกล้าเดินออกมาเห็นไหมโอเคนะครับ แมนกำลังจะลงจากเวทีทุกคนน้องแมนสุดยอดไหมครับ แมนใกล้เคียงเดินแบบแล้วเนี่ย <laughs> นะครับแต่จริงๆสังเกตสิ เมื่อกี้เงียบๆกันอยู่ถูกไหมแต่พอทุกคนหัวเราะเฮฮาเป็นไงสนุกไหม บรรยากาศมันดูเบิกบานขึ้นมาเห็นไหมห้องเรียนมันจะไม่ใช่แค่ห้องเรียนไงครับมันจะกลายเป็นเหมือนห้องชมรมอะไรสักอย่างในมหาวิทยาลัยแล้วมันจะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจังเลยอ่ะมันสนุกมากๆเลยที่ได้มา center แต่มันไม่สามารถทำเพียงแค่คนเดียวได้ไงครับถ้าทุกคนร่วมด้วยช่วยกันคนละหนึ่งแอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็จะเป็นบรรยากาศได้แบบดีมากๆคือที่ผ่านมายืนอยู่หลังห้องแล้วแอะอยู่คนเดียวไงเลยอยากให้พวกเราแบบมีส่วนร่วมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับกรีดร้องแบบโดนน้ำร้อนลวกอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็สังเกตการมีส่วนร่วมของเพื่อนใหม่ที่เราพามาว่าเขาตั้งใจแค่ไหนนะพี่สนชอบตรงน้ำร้อนลวกใช่ไหม อ่ะไหนลองน้ำร้อนลวกอ่ะลวกแล้ว <laughs> นะครับสังเกตการมีส่วนร่วมของของเพื่อนใหม่ที่พามานะครับว่าระหว่างที่เราแบบแอะอะไรอย่างเงี้ยคนข้างๆเราที่เราพามาเป็นไงนะครับถ้าแบบเรากำลังแบบแอะคนข้างๆแบบ <laughs> อะไรเงี้ย เขาอาจจะนอนดึกไม่ใช่เขาไม่สนใจเอมตานะเขาอาจจะนอนดึกเราลองสะกิดเขาให้ตื่นดูเธอเธอเธอหลับแล้วเธอหลับแล้วเธอลองจดดูนะมันดีมากเลยแล้วลองให้กระดาษกับปากกาเขานะครับแล้วถ้าเกิดแล้วเราเอ๊ะเสร็จหันไปมันอีกรอบเขาอาจจะยังไม่สนใจเอมตาตอนนี้ <laughs> นะครับแต่ว่าช่วงแรกเรามีส่วนร่วมก่อนนะครับแต่ระวังอย่าชวนเขาคุยนะครับหลายครั้งผมออกมาหน้าเวทีนะผมกำลังพูดอย่างเมามันเลยแต่ผมเห็นเพื่อนหลายคนพูดแข่งกับผมด้วย <laughs> นะครับโดยเฉพาะในห้อง โอ พี พี เนี่ยสุดยอดเลยนะครับก่อนเริ่ม center เนี่ยนะครับก็จะมีมีผู้นำหลายคนพาเพื่อนใหม่มาใช่ไหมแล้วก็จะบอกว่าคุณการเนี่ยเพื่อนใหม่เนี่ยคนนี้สุดยอดมากๆเลยเนี่ยคุณการสุดยอดมากๆอย่างง้นอย่างนี้เดี๋ยวฝากคุณการด้วยนะคะบอกอ๋อได้เลยครับเดี๋ยวผมพูดเต็มที่เลยในห้อง โอ พี พี แต่เขาอะมานั่งด้วยมานั่งมานั่งเพื่อนกับเพื่อนใหม่ด้วยแต่พอผมเริ่มพูดเท่านั้นแหละ เขาพร้อมจะออกมาพูดหน้าเวทีกับผมเลยอะคือเขาแบบสอนแบบทุกอย่างเลยอย่างง้นอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณธนสิทธิ์เนี่ยจะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกคนที่เก้าเนี่ยอยู่สมุทรสงครามเป็นจังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทยแต่มีดอนหอยหลอดที่ใหญ่ที่สุดในโลก คือคุณธนสิทธิ์จะไม่ทันพูดเลยอ่ะแค่ออกมาพอดีครับผมธนสิทธิ์พอสิริกุลนันท์บรรยายไปก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับคือพยายามอย่าแย่งซีนคนหน้าเวทีนะครับพยายามมีสมาธิแล้วก็อย่าชวนเพื่อนใหม่คุยนะครับนี่คือขณะจัด center นะครับแล้วก็ after หลังเลิก center นะครับต้องทำอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คืออยู่ after meeting นะครับ center เลิกนะครับมันจะมีการ after meeting นะครับรวมกลุ่มประมาณ เจ็ดถึงสิบ คนนะครับเพื่อสรุปกันว่าวันนี้เราจึกอะไรเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรแล้วเราจะเอาอะไรไปใช้ดีล่ะเพื่อให้เป้าหมายของเราเป็นจริงแล้วก็เป้าหมายของเราในเดือนนี้นะครับการที่บอกอย่างนี้สรุปร่วมกันเนี่ยแล้วเขาบอกว่าในในประมาณสองชั่วโมงที่เราได้เรียนรู้ใน center ด้วยกันเนี่ยนะครับบางคนได้ฟังแต่บางคนไม่ได้ยิน คือได้แค่ฟังไงแต่ไม่ได้ยินนะครับแล้วก็คนหนึ่งคนเนี่ยสมาธิจะไม่